บรรยากาศมื้อนี้แดดมาโพดมาโพด ท้องฟ้าแจ่ม สดใส อากาศดีร่มเย็นสบายครับ อืม อืมทางนั้นบ้านเขา โอ้ยบรรยากาศเนี่ย อืม ไม่ยังเลย รถเกิดอุบัติเหตุบ้าง เป็นเนี่ย ก็มาจอด อยู่ตรงนี้ จอดเบิ่งกันนะ มียังไงซอยบ่ พยาบาลสิลงไปเบิ่งจากบาทกันนะครับ โอ้ย มาจอด อยู่นี่ นี่มัน ครับ ครับ
น้ำมันหมดค่ะ
เป็นไรครับ
น้ำมันหมดค่ะ
น้ำมันหมด
ว่าจะเอาของเก่าไปขายร้านนี้น้ำมันหมดจนจูงไปไม่ได้ด้วยยางรั่วด้วยค่ะ
มาแต่ไหนครับเนี่ย
ก็ มาเรื่อยๆค่ะแฟนอยู่นู่นเนี่ย
อืม โอ้ โอ้ นึกว่ารถเกิดอุบัติเหตุจะเนี่ย
มันยางรั่วมันใส่ไปไม่ไหวคนเดียวค่ะตอนแรกที่มาสามเนี่ยแฟนเขารออยู่ศาลาอยู่ ทางบ้านหนองกุ้งอยู่ค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากอุดรค่ะ
พี่มาจากอุดร
เดินไม่พากันไม่มีเงินก็เลยว่าหาเก็บของเก่าขายค่ะ
มาตั้งนานยังนี่
น่าหลายวันแล้วค่ะ
วิ่งตามถนนเส้นนี้
ไปเส้นทางบ้านไผ่ ทางนู้น อ้อมบ้านไผ่อะไรเป็น
แล้วได้กินข้าวกินอะไรยังนี่
ยัง
โอ้ รถก็ยางรั่ว แล้วจอดตั้งนานยังนี่
จอดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะมันจูงไปไม่ไหวมันเมื่อย
ไม่กลัวอันตรายอ่ะ จะไปหาที่จอดตรงไหน ไม่แอบสักนิด พอดีผมขี่รถผ่านมา ก็เห็นพอดีนึกว่ารถเกิดอุบัติเหตุ
ไอ้รถมันยางรั่วมันใส่กันไปคนเดียวไม่ไหว
ตรงนั้นก็รั่ว
ค่ะ
เอ้า
รั่วทั้งหน้าทั้งหลัง
รั่วทุกล้อเลย
ค่ะแต่ยางหลังไม่เป็นไร รั่ว สลิง
แต่เครื่องไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรน้ำมันหมดอย่างเดียว ต้องใช้ได้หมดค่ะแต่ซื้อน้ำมันมาใส่มันก็ไปได้
ข้าวก็ยังไม่ได้กิน
ว่าจะเอาของเก่าขายแล้วก็กลับไปหาแฟนกับลูกอยู่วังกุงค่ะ
บ้านวังกุง
ค่ะ ซอยเนี่ยแหละ
วัง อาวังกุงอ่าขึ้นตำบล มันขึ้นตำบล เลยบ้านหนองสะพังเข้าไป ได้กินน้ำยังนี่
ยัง เลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูน้ำให้แค่เดี๋ยว ใช่ไหมมา เอา โอ้ยพอดีติดรถมาพอดีแต่นี่ นี่ครับน้ำครับ พอดี ติดรถมาพอดีสองขวด เออพอได้ กินไปก่อนไม่เป็นไร แล้วจะกลับไปขายที่ไหนเนี่ย
เนี่ยตรงร้านที่ใกล้เนี่ยค่ะ ก็ว่าขายได้ใกล้ๆแล้วก็จะซื้อน้ำมันใส่รถแล้วก็ไป หาแฟนกับลูกค่ะ เงินไม่มีเลยพากันไม่มีเงินสักบาทเลยสามคน พากันหาของเก่าหาอะไรขาย
แล้วจะไปได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้านซ่อมอ่าพอดีร้านซ่อมมันอยู่ข้างหน้าพอดี ร้านซ่อมมอไซค์ ไม่ใช่มันต้องเปลี่ยนยาง
ยางนอกยางใน
ยางนอกยางใน
ค่ะ
โอ้หมดเลยแต่เครื่องไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช้ได้
ใช้ได้แต่น้ำมันหมดอย่างเดียว ไม่มีน้ำมันว่าเลี้ยวกลับมาเนี่ยว่าจะมาขายร้านนี้แหละน้ำมันหมดพอดี
อืม
มันก็เลยนั่งพักมันเมื่อยมันจูงไปคนเดียวไม่ไหว
เอาเอาอย่างนี้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำมันมาให้ ซื้อน้ำมันมาใส่แล้วก็พี่สตาร์ทแล้วค่อยจูงไป ไม่ต้องไม่ต้องขี่ก็ได้ค่อยๆจูงอ่ะ จูงไปเพราะว่ายังไงมันก็ต้องเปลี่ยนยาง ดู โอ้มัน แสดงว่าขี่อย่างนี้มา กี่วันแล้วเนี่ย
ก็สามสี่วันนะคะ
ขี่แบบยางรั่วเนี่ย
ค่ะ ไป ตอนแรกก็ยางหลังมันก็มันรั่วมาสามเส้นค่ะพากับแฟนขายของเก่าได้สองร้อยก็พากันไปซื้อ ซื้อไอ้ยางหลังเส้นยางในหลังมาใส่
อืม
ก็มาเรื่อย มาเรื่อย
โอ้แต่ยางหลังก็แสดงว่าเปลี่ยนใหม่แล้ว
ยางยางหลังก็
อืม
มีแต่ยางหน้าก็ยางก็ว่ามันไม่รั่วกับมันไม่หมดเนี่ยหนูไปถึงแฟนนะมันรั่วหมด เงินก็ไม่พากันไม่ได้พากันมีเงินสักบาทเลยค่ะ
โอ
พากัน้ไปเรื่อยๆพาเก็บของเก่าขาย แบบทำไหนก็นอนนั่น
นี่เป็นพวกขวดพวกอะไร
ค่ะ
ขวดพลาสติก
ขวดพลาสติกขวดพลาสติกก็ขวดกาแฟก็เก็บตามทางค่ะ
ไปเก็บที่ไหนอ่ะ
เก็บตามทางไปเรื่อยๆค่ะเต็มรถเราก็คัดไปขายเห็นไหม ซื้อก็ขาย
อืม ผมก็นึกว่าเป็นอะไรก็ขี่เลยไปแล้วนะเมื่อกี้ได้ไถขึ้นมา อืม เอาอย่างนี้เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะ กินข้าวยังเนี่ย
ยังค่ะ
จะเอาข้าวไหม เดี๋ยวจะซื้อข้าวกล่องมาให้
ค่ะ
กินพวกอะไรกินได้
อะไรก็ได้
พวกกะเพราพวก
กะเพรา ได้หมด
เจ้า เผื่อแฟนไหม
เผื่อก็ได้ค่ะเพราะว่าแฟนกับลูกก็ยังไม่ได้กิน
ทั้งลูกทั้งแฟน โอ้เดี๋ยวรอผมแป๊บเดียวผมจะไปซื้อน้ำมันมาให้แล้วก็จะไปซื้อกับข้าวมาให้ด้วยโอเครอตรงนี้นะ นี่แหละครับพี่น้องถือว่า เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ บางครั้งโอกาส หรือ ชีวิตมนุษย์ สิมีความแตกต่างกันไป เฮายัง พอมีอยู่มีกินถึงสิบ่ร่ำบ่รวยแต่ว่าเฮาก็ สิ่งใดที่เฮาช่วยเหลือได้เฮาก็ต้องช่วยกันครับ นี่คือน้ำใจ น้ำใจในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด สิไปซื้ออาหาร เพื่อจะให้คุณพี่แล้วก็ แฟนของเพิ่นพร้อมกับลูกได้อยู่ได้กินครับ ไปสั่ง แม่ค้า ไอ้ สั่งอาหารนะครับ เอา กะเพรากะเพราหมูไข่ดาว เอาหากล่อง ใส่กล่อง ครับ เดี๋ยวมาเอาเด้อครับ ครับ แป๊บแป๊บเดี๋ยวไปซื้อน้ำมันพอดี โอเคครับ สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วครับ พอดีตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับสั่งอาหารไว้แล้วก็สิไป ซื้อน้ำมัน ที่ปั๊มน้ำมันครับ สามกล่องก็คงสิบ่พอครับต้องสั่งเพื่อไว้ให้ เป็นหากล่องเลยครับ กินให้อิ่มเลย ครับ พอเดี๋ยวอ่ะ ต้องได้กลับขึ้นมาเอาถังน้ำมันอยู่บ้านครับ นะครับ ถังแล้วก็จะไปปั๊มน้ำมันนะครับไปซื้อน้ำมัน ตามมาครับ ปั๊มแล้วครับ
เอาอะไร
เต็มก็หาเต็มเลย ถึงบ่สองร้อย สองร้อยพอดี เรียบร้อยแล้วครับ ตามมาครับ สองร้อย ไอ้ว่าสิเอาน้ำดื่มนี่บ่เป็นน้ำ เอาเอาให้ยักหาขวดนะ เออน้ำดื่ม มีข้าวก็ต้องมีน้ำ นะครับเรียบร้อย โอเคครับ ได้แล้วครับเขากำนัน น้อง จอดอยู่ข้ามฟัง ลอยแล้วครับเขาน้ำ น้ำมันครับ มา สมอใส่ นี่เด้ นะครับพอดีเต็ม พอดีครับ ก่อนจะถึง พี่คนนั้นก็คงสิ เดี๋ยวเห็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก่อนครับ สิบอก เดี๋ยวสิถามเบิ่งว่าเพิ่นซ่อมบ่เปิดบ่ครับ
อะไรครับเสีย อะไรครับเสีย
เปิดมอไซค์บ่เปิดขายบ่ เปิดเปิดซ่อมบ่
เปิดครับเปิด ทั้งซ่อม
ไอ้ มียางยางมอไซค์บ่อยู่นี่
มีครับมีอย่างในอย่างนอกมีครับ
ยางนอกยางในมี
แม่นครับมีครับ
ผมสิรบกวนว่า ให้ไปเปลี่ยนยางให้ตรงนี้ได้บ่นี่นี่ประมาณนี้รถ
รถยนต์หรือมอไซค์ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ไหมนี่ใกล้ๆนี่ สองล้อเลยล้อหน้าล้อหลัง
รถยนต์ ได้ครับได้รถยนต์กับมอไซค์รถมอไซค์
มอไซค์อย่างเดียวครับถึงยางนอกยางใน
อยู่แถวใดครับอยู่แถวใด
นี่นี่เลยบ้านเข้าไปนิดนึงครับนี่เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเห็นอยู่นี่ นี่ครับ
ครับครับ ครับได้ครับได้ รถนั่นรถยี่ห้อใด
รถมอไซค์รถมอไซค์ยางผมบ่ฮู้ว่ายางมันเป็นมอไซค์คนขายของห้างไหม
ครับ
เพิ่นเก็บของห้างแต่ว่ามันรั่วทั้งล้อหน้าล้อข้าง
ครับ
ผมก็เลยว่าสิให้ช่างไปเปลี่ยนให้ผมก็ขี่รถนำก้นไปนี่ไหม
ครับครับ
ได้มาตอนนี้มาเบิ่งก็ได้มา
ได้ ได้ครับได้
ครับมามานั่นครับ คือว่า
ก็เดี๋ยวผมติดตามเพิ่นไปไปเปลี่ยนยางเด้อ
ตามอยู่ใกล้เนี่ยตานี่ครับอยู่ใกล้นี่ครับ
เอากุญแจไปน้ำจิ้มล็อก
ครับผม
รถไหน
โอเคครับนี่พอดีเลยครับ ผมก็สิได้ ซ่อม แล้วก็สิ ได้ครับ โดยปกติ ก็อยู่ไปทำมาหากินครับนะพี่น้องครับ มาแล้วครับโอ้พอดี ว่าบ่อยู่ ไกลร้านซ่อม อันนี้ นี่บ้าน เรียกสร้างมาซ่อมให้แล้วครับนี่นี่ พี่น้องเดี๋ยวไปนะครับบ่ไกล ห่างจากร้านซ่อมอยู่ประมาณจัก สามสี่ร้อยเมตรพอดีครับนี่ ถึงแล้ว ตีไฟพามา โอ้ย จะฮ้อน ก่อนอื่นก็คงสิ นำอาหารไปให้กินก่อนกับน้ำ ต้องกินข้าว ใจเย็นๆก่อนครับเนี่ย อ่ะ มาแล้วครับ นี่ เอามาให้เลย น้ำเปล่าด้วยข้าวเผื่อไว้เลย นี่กินก่อนเลยก็ดีนะจะได้มีพลัง เดี๋ยวน้ำมันซื้อมาแล้วแป๊บเดียวไปเอาน้ำมัน ครับ เออน้ำมันมาแล้ว ปึ๊บนี่ เต็มถังหม้อกอกเลย เติมได้สองเที่ยวพอแล้วครับ อ่า นี่น้ำมัน อ่าเติมเลย สายเติมได้สองครั้งนี่แหละ อืม ขยับออกมานิดนึงไหม เออเข็นไปนิดนึง โอเคโอเค ครับ เพราะว่า ไอ้ข้าวนี่ ซื้อมาเผื่อไว้เลย เผื่อกินตอนเที่ยง ให้แฟนกับลูกกินด้วย พอดีผมผมบอกช่าง บอกช่างมามาเปลี่ยนยางให้เลย อ่าตอนนี้ ช่างกำลังมา นี่ครับ ได้ไหมอ่ะมาจับช่วยอ่ะ
ตรงนี้ค่ะ
มันเออเอาเปิดฝาตรงนี้ออกเลย อย่างนี้ เดี๋ยว แป๊บเดียวนะ อ่าเนี่ย เทให้เต็มเลย คงจะเติมได้ก็สองครั้งเนี่ย เต็มถังนี่ขี่ได้กี่วัน
ก็ประมาณสามสี่วัน
อ่าก็ได้หลายวันอยู่ เทอีกเทเลยแรงๆ อีกเยอะอีกเยอะอ่ะ อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว เต็มถังเลย โอ้แดดมันนี่ ร้อนมากเลย อ่ะพอก่อนก็ได้จะเต็มแล้ว เนี่ยอ่ะ โอเค ที่เหลือเติมอีกถังหลังพอดี อืม ใช้ได้สามสี่วัน แสดงว่าถังนี่สิใช้ได้เป็นอาทิตย์อยู่นี่ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพอดีพอดีรอช่างแป๊บเดียวเดี๋ยวจะให้ช่างมาเปลี่ยนยางให้เลย ทั้งสองล้อเลย กินข้าวก่อนไหมล่ะ
ยัง ยังไม่หิวเท่าไหร่
อ้าว ไม่อยู่เท่าไหร่ ซื้อมาให้แล้วกะเพรา ผัดกะเพราละกับน้ำ เอาพี่น้องครับถือว่ามื้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดก็ได้ซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในครั้งนี้ครับ เพื่อสิให้เพิ่น ได้ไปดำรงชีวิต ได้ไปใช้ชีวิตในกิจวัตรประจำวัน แล้วก็สู่ต่อ ในวันต่อไปครับคือ การซอยเหลือกัน ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ